ทักขิณาวิภังคสูตร การจำแนกทานและการทำบุญให้บริสุทธิ์ จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 14 มัชฌิมนิกาย อุปริปันนาสกะ เจริญพร เหล่าสาธุชนผู้มีจิตเลื่อมใสในธรรม ในคราวก่อน เราได้สดับฟังถึงการจำแนกอริยสัจสี่ อันเป็นหัวใจแห่งคำสอนไปแล้ว ในวันนี้อาตมาจะขอนำพระธรรมเทศนาที่เป็นดั่งคู่มือการทำบุญที่สมบูรณ์ที่สุด มาสาธยายให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องในการให้ทาน อันเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างบารมี พระสูตรนี้มีชื่อว่า ทักขิณาวิภังคสูตร คำนี้อ่านว่า ทักขินาวิภังคสูตร มีความหมายว่า พระสูตรที่ว่าด้วยการจำแนกทักษิณาทาน หัวใจสำคัญของพระสูตรนี้ คือการที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงจำแนกทานออกเป็นประเภทต่างๆ ทั้งทานที่ถวายจำเพาะเจาะจงบุคคล และทานที่ถวายแก่สงฆ์ และทรงแสดงถึงองค์ประกอบที่ทำให้ทานนั้นบริสุทธิ์และมีอานิสงส์มาก เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในสมัยที่พระนางมหาประชาบดีโคตมี พระมาตุฉาของพระพุทธองค์ ได้ทรงทอผ้าคู่หนึ่งด้วยพระองค์เอง และมีความประสงค์จะน้อมนำไปถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า แต่เมื่อพระนางนำไปถวาย พระองค์กลับไม่ทรงรับ และได้ตรัสแนะนำให้พระนางถวายแก่สงฆ์เถิด โดยตรัสว่า ดูกระโคตมี พระนางจงถวายแก่สงฆ์เถิด เมื่อพระนางถวายแก่สงฆ์แล้ว ก็ชื่อว่าได้บูชาทั้งตถาคตและหมู่สงฆ์ด้วย แม้พระนางจะทูลอ้อนวอนถึง3 ครั้ง แต่พระองค์ก็ยังทรงยืนกรานให้ถวายแก่สงฆ์ ท่านพระอานนท์เมื่อเห็นดังนั้น จึงได้กราบทูลถามถึงเหตุผล พระพุทธองค์จึงได้ทรงแสดงทักขิณาวิภังค์คือการจำแนกทานโดยละเอียดขึ้นมา พระองค์ทรงจำแนกทักษิณาที่จำเพาะเจาะจงบุคคล หรือปาติปุคคลิกาทักษิณาไว้ 14 ประเภท โดยไล่ลำดับผู้รับที่มีคุณธรรมสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ตั้งแต่การให้ทานในสัตว์เดรัจฉาน ไปจนถึงปุถุชนผู้ทุศีล ปุถุชนผู้มีศีล ผู้ปฏิบัติเพื่อบรรลุโสดาปัตติผล พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ พระปัจเจกพุทธเจ้า และสูงสุดคือการถวายทานแด่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นพระองค์ได้ทรงจำแนกทักษิณาที่ถวายเป็นสังฆทาน หรือสังฆิกาทักษิณาไว้7 ประเภท โดยไล่ลำดับตั้งแต่การถวายทานแก่สงฆ์ทั้งสองฝ่าย คือภิกษุสงฆ์และภิกษุณีสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ไปจนถึงการถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์ที่เดินทางมาแล้ว แม้เพียงรูปเดียว และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุด พระองค์ตรัสว่า ดูกระอานนท์ เราไม่กล่าวเลยว่า ปาติปุคลิกทานจะมีผลมากกว่าสังฆทานโดยปริยายใด ๆ เลย สังฆทานย่อมมีผลมากกว่าปาติปุคลิกทานอย่างแน่นอน การที่สังฆทานมีอานิสงส์มากกว่าทานที่เจาะจงบุคคลนั้น ก็เปรียบเหมือนการบริจาคเงินเข้ากองทุนรวมการศึกษาของประเทศ เทียบกับการให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะ แม้การให้ทุนเจาะจงบุคคลจะเป็นสิ่งที่ดี และช่วยเหลือเด็กคนนั้นได้โดยตรง แต่การบริจาคเงินเข้ากองทุนรวมนั้นมีขอบเขตที่กว้างกว่า และมีศักยภาพที่จะสร้างประโยชน์ให้แก่นักเรียนจำนวนมากที่ขาดแคลนได้อย่างทั่วถึงและอย่างยืนกว่า ฉันใด การถวายทานแก่สงฆ์ผู้เป็นตัวแทนแห่งพระศาสนาทั้งหมดก็ย่อมมีอานิสงส์ไพศาลกว่าฉันนั้น นี่คือตัวอย่างที่หนึ่ง จากนั้นพระองค์ได้ทรงแสดงความบริสุทธิ์แห่งทักษิณาทานสี่ประการว่า จะบริสุทธิ์และมีผลมากนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้รับเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับผู้ให้ด้วย ดังนี้ 1. ทานที่บริสุทธิ์ฝ่ายทายกะคือผู้ให้ ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกก็คือผู้รับ 2. ทานที่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายกะ 3. ทานที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกะและปฏิคาหกคือผู้ให้ก็ไม่มีศีล ผู้รับก็ไม่มีศีล พระองค์ตรัสว่าทานประเภทนี้มีผลหาประมาณมิได้ การที่ทานจะบริสุทธิ์ได้นั้นต้องอาศัยทั้งผู้ให้และผู้รับนี้ก็เปรียบเหมือน การปลูกต้นไม้ให้งอกงาม จะต้องอาศัยปัจจัยสองส่วนที่สมบูรณ์พร้อมกันคือ 1. เมล็ดพันธุ์ที่ดี ซึ่งก็คือปฏิคาหก หรือผู้รับที่มีศีล และ 2. ผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งก็คือทายกะ หรือผู้ให้ที่มีศีลและศรัทธา หากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งบกพร่องไป ต้นไม้คืออานิสงส์แห่งทาน ก็ย่อมงอกงามได้ไม่เต็มที่ แต่ถ้าทั้งเมล็ดพันธุ์และผืนดินดีพร้อม ต้นไม้ก็จะเจริญงอกงามให้ผลอย่างไพบูลย์ฉันใด ทานที่บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่าย ก็ย่อมให้ผลหาประมาณมิได้ฉะนั้น นี่คือตัวอย่างที่สอง